ดีนักเรียนป หก ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูอีกครั้งในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ในนี้วันนี้จะเป็นเรื่องแรกของเทอมสองเนาะเราจะเรียนกันในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศนะ ในเรื่องนี้อ่าเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยเราเรียนอะไรบ้างนะคะ เราจะเรียนทั้งหมดสองประเด็น ประเด็นแรกก็คือความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศ และประเด็นที่สองก็คือประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศนั่นเองนะ เรื่องนี้จะเรียนประมาณสิบชั่วโมงอ่าในสิบชั่วโมงก็จะมีกิจกรรมมีการทดลองด้วยนะคะอ่ะตัวชี้วัดนะคะที่นักเรียนควรทราบก็คืออธิบายพัฒนาการของเทคโนโลยีอวกาศและยกตัวอย่างการนำเทคโนโลยีอวกาศมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันจากข้อมูลที่รวบรวมได้ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะรู้เราอาจจะไม่รู้ว่าที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้อย่างจานดาวเทียมอย่างเงี้ยที่เราดูโทรทัศน์หรืออะไรเงี้ยการส่งสัญญาณเนี่ยเขาก็ใช้เทคโนโลยีอวกาศเข้ามามีส่วนร่วมนะหรือล่าสุดอะเห็นข่าวมาที่เขาไปถ่ายทำหนังในสถานีอวกาศอะโดยการขึ้นจรวดไปอะเดี๋ยวเราจะได้ได้ดูหนังที่เขาถ่ายทำจริงที่สถานีอวกาศจริงๆนะคะน่าจะเป็นของอเมริกามั้งเดี๋ยวรอดูก่อนว่าหนังเรื่องอะไรนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนี่ยมันก็จะอยู่รอบๆตัวเราทั้งหมดเลยนะมือถือก็ใช่นะสัญญาณเทคโนโลยีอวกาศเหมือนกันคือการโทรสมมุติคุณครูอยากจะโทรหาณลินตอนนี้คุณครูเห็นหน้าณลินอ่ะคุณครูก็จะหยิบมือถือของคุณครูโทรกดตึ๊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 ดสัญญาณจากมือถือคุณครูก็จะไปที่เสาสัญญาณเคยเห็นใช่ไหมบนยอดตึกที่มันจะมีเหมือนเป็นเสาสูงๆแล้วก็มีไฟกระพริบกระพริบกระพริบเสาสัญญาณนั้นก็จะยิงไปที่ดาวเทียม
ผมรู้จัก
อ่ะจากดาวเทียมนั้นก็จะไปยิงหาสัญญาณก็จะยิงไปที่เสาสัญญาณที่ใกล้กับนารินสมมติบ้านครูอยู่เชียงใหม่สมมตินะบ้านครูอยู่เชียงใหม่อยู่สไกลเชียส่วนบ้านนารินอยู่นาราธิวาสอ่าเหนือสุดกับใต้สุด <laughs> อยู่สไกลเลยนารินบอกอ่ะเสร็จแล้วครูก็จะโทรจากเชียงใหม่ใช่ไหมจากเสาสัญญาณเชียงใหม่ยิงไปที่ดาวเทียมที่อยู่นอกโลกจากนั้นดาวเทียมนั้นอ่ะก็จะไปค้นหาว่าสัญญาณของนารินอ่ะมือถือนารินอยู่ตรงไหนก็จะยิงไปใกล้ที่เสาสัญญาณที่นาราธิวาสจากเสาสัญญาณที่นาราธิวาสก็จะยิงขึ้นมาที่มือถือของนารินนารินก็จะได้ยินเสียงครูอะไรอย่างเงี้ยนี่คือประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศนะที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเราอ่ะหยิบหนังสือวิทย์ขึ้นมาเลยจ้าเปิดไปที่หน้าร้อยสี่สิบเจ็ดละกันอ่ะก็จะเป็นหน้าหน้าบทนำเนาะอ่ะมาดูเรื่องแรกกันความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศนะคะอ่ะมาดูกันความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศนะความก้าวหน้าคืออะไรก็คือความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยจะทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถสร้างสิ่งแรกที่มนุษย์ทำก็คืออยากรู้ว่านอกโลกมีอะไร
ได้
มนุษย์ก็จะสร้างเหมือนลักษณะเหมือนกล้องอะค่ะ กล้องส่องทางไกลคล้ายๆแบบนั้น แต่อันนี้เรียกว่ากล้องโทรทัศน์ เพื่อที่จะสังเกตดาวที่อยู่นอกโลก แล้วก็พัฒนาต่อมาเรื่อยๆ จนเป็นแบบว่าสามารถส่งวัตถุออกไปนอกโลก แล้วก็ส่งคนหรือสิ่งมีชีวิตออกไปนอกโลก เพื่อจะออกไปดูว่านอกโลกแล้วเนี่ยเฮ้ยมันเป็นยังไงมันตื่นตาตื่นใจขนาดไหนนะคะ ในอนาคตครูว่าอาจจะมีการทัวร์ดวงดาวต่างๆก็ได้นะ แต่นักเรียนต้องเก็บเงินไว้นะ เพราะมันต้องใช้เชื้อเพลิงเยอะในการเดินทางนั่นเองนะ สิ่งแรกที่มนุษย์ทำก็คือมนุษย์ตอนกลางคืนแต่ก่อนไม่มีแสงไฟใช่ไหมพอมืดปุ๊บก็จะมองเห็นดาวบนท้องฟ้าชัดเลย เหมือนใครเคยไปเที่ยวพวกภูเขา อย่างเงี้ยไปนอนกลางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอตกกลางคืนหูดาวสวยมากเลยอะไรอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกอย่างนั้น
ใช่
เคยเห็นใช่ไหมดาวสวยมาก คนก็เริ่มสงสัยว่าดาวแต่ละดวงเนี่ยมันเป็นยังไง หน้าตามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มหาสร้างสิ่งประดิษฐ์เนี่ย เพื่อที่จะส่องว่าเฮ้ยดาวแต่ละดวงมันเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆพัฒนาต่อไปนะคะ สรุปง่ายๆ เทคโนโลยีอวกาศก็คือเทคโนโลยีที่ใช้ในการสำรวจสิ่งต่างๆ ที่อยู่ทั้งในโลกนะ แล้วก็อยู่นอกโลก โดยนำความรู้ที่ได้จากการสำรวจเนี่ย มาใช้ประโยชน์ในกิจกรรมต่างๆ นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปกัน เมื่อวานมีคนยังไม่ได้ดูคลิป ยอมรับมาสักดีๆ ไม่ได้ดูคลิปตามนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันนะคะ
ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศ
เดี๋ยวเรามาชมคลิปกันก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกัน
สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบแรกของหน่วยการเรียนเรื่องเทคโนโลยีอวกาศกันนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศกันครับ เอ แล้วเราจะให้ใครมาช่วยให้ความรู้ในเรื่องนี้ดีกันนะ น้องๆคิดว่าควรเป็นใครดีครับ เรื่องเกี่ยวกับอวกาศแบบนี้ เราคงต้องให้พี่นักวิทยาศาสตร์ ช่วยอธิบายให้เราฟังแล้วล่ะครับ น้องๆพร้อมจะไปหาพี่นักวิทยาศาสตร์กันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปหาพี่นักวิทยาศาสตร์กันเลยครับ สวัสดีครับพี่นักวิทยาศาสตร์ อ้าว สวัสดีครับ วันนี้มาหาพี่ถึงที่ แสดงว่ามีเรื่องสงสัยอะไรแน่ๆเลยใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะครับ พอดีวันนี้น้องๆเขาอยากรู้เรื่องความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นพอดีเลย ไหนๆก็มาถึงนี่กันแล้ว พี่จะพาทัวร์สถานีอวกาศ พร้อมกับอธิบายให้น้องๆฟังเองนะครับ เอาล่ะครับน้องๆ ก่อนอื่น น้องๆต้องรู้จักความหมายของคำว่าเทคโนโลยีอวกาศก่อนนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีอวกาศก็คือ การสำรวจสิ่งต่างๆ ที่อยู่ทั้งในโลกและนอกโลกของเรา น้องๆรู้ไหมครับว่า ปัจจุบันเทคโนโลยีอวกาศได้มีการพัฒนาไปมากเมื่อเทียบกับสมัยก่อน ทำให้ทุกวันนี้มนุษย์เรามีความรู้ใหม่ๆมากขึ้น และความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศนี้เอง ที่ทำให้มนุษย์สามารถสร้างอุปกรณ์ทันสมัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เพื่อสำหรับศึกษาดวงดาว และต่อมายังสามารถสร้างจรวดเพื่อส่งดาวเทียมและยานอวกาศออกไปสู่อวกาศได้อีกด้วยนะครับ เอาล่ะครับ พี่จะพาน้องๆไปศึกษาเทคโนโลยีอวกาศกันนะครับ เทคโนโลยีอวกาศชิ้นแรกที่พี่จะแนะนำให้น้องๆรู้จักก็คือ กล้องโทรทัศน์ครับ กล้องโทรทัศน์เป็นเครื่องมือที่ใช้ส่องดูวัตถุในท้องฟ้า ผู้ที่พัฒนากล้องโทรทัศน์ และนำมาใช้ส่องดูวัตถุในท้องฟ้าคนแรกก็คือ กาลิเลโอ กาลิเลอีนั่นเองครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้ไหมครับว่าเรายังมีกล้องโทรทัศน์อวกาศที่อยู่นอกโลกอีกด้วยนะครับ กล้องนี้มีชื่อว่ากล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิล โดยเป็นกล้องโทรทัศน์ที่โคจรในวงโคจรของโลก ซึ่งกระสวยอวกาศ Discovery นำส่งขึ้นสู่วงโคจรเมื่อ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยกล้องจะใช้พลังงานจากเซลล์สุริยะที่ปีกสองข้าง เพื่อเปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานไฟฟ้าเก็บไว้ในแบตเตอรี่เพื่อใช้งาน ซึ่งกล้องจะถูกควบคุมการทำงานจากบนพื้นโลก และส่งข้อมูลกลับมาที่ศูนย์ควบคุม เพื่อศึกษารายละเอียดของวัตถุท้องฟ้าได้กว้างไกลกว่าเดิม เพราะกล้องฮับเบิลสามารถส่องไปได้ไกลถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านปีแสง และต่อไปพี่จะพาน้องๆไปรู้จักเทคโนโลยีอวกาศอันต่อไปกันเลยนะครับ น้องๆเห็นเจ้าเครื่องที่ตั้งอยู่ตรงนั้นไหมครับ นั่นคือยานอวกาศจำลองนั่นเองครับ ยานอวกาศคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อส่งออกไปสำรวจสิ่งต่างๆในอวกาศ โดยยานอวกาศนั้นจะมีนักบินอวกาศขึ้นไปด้วยหรือไม่มีก็ได้ สำหรับยานอวกาศที่ไม่มีนักบินอวกาศขึ้นไปด้วยนั้น จะมีศูนย์บังคับการด้วยระบบคอมพิวเตอร์ครับ เอาล่ะครับ เรามารู้จักกับเทคโนโลยีอวกาศอีกหนึ่งอย่างกันนะครับ ระหว่างที่น้องๆมาหาพี่นั้น น้องๆสังเกตเห็นอะไรที่นอกสถานีอวกาศไหมครับ เราลองเดินออกไปที่นอกสถานีอวกาศกันดูนะครับ น้องๆเห็นไหมครับ จรวดที่ตั้งอยู่ตรงข้างๆสถานีอวกาศนั้นน่ะ มันมีขนาดเกือบเท่าของจริงเลยนะครับ จรวดที่น้องๆเห็นอยู่ตอนนี้ เป็นจรวดที่สร้างขึ้น เพื่อเป็นพาหนะที่จะนำยานอวกาศออกไปนอกโลกครับ แต่การที่สร้างจรวดเพื่อพายานอวกาศออกไปนอกโลกแต่ละครั้งนั้น ทำให้สูญเสียงบประมาณมากมาย เพราะว่าจรวดนั้นใช้งานได้เพียงครั้งเดียว ไม่สามารถนำกลับมาใช้งานได้อีก จึงได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีชิ้นต่อไป เพื่อมาทดแทนจรวด จะเป็นเทคโนโลยีอะไรนั้น เรากลับเข้าไปข้างในสถานีอวกาศกันดีกว่าครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่เทคโนโลยีที่มนุษย์ได้สร้างมาเพื่อชดเชยข้อบกพร่องของจรวดแล้วนะครับ ที่น้องๆเห็นอยู่ด้านข้างพี่ตอนนี้ก็คือ กระสวยอวกาศจำลองนั่นเองครับ กระสวยอวกาศเป็นยานอวกาศชนิดหนึ่ง พัฒนามาจากจรวด เนื่องจากจรวดเป็นพาหนะที่ใช้งานได้เพียงครั้งเดียว นักวิทยาศาสตร์จึงได้สร้างกระสวยอวกาศที่สามารถเดินทางไปกลับระหว่างโลกกับอวกาศได้หลายครั้ง เพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณในการสร้างจรวดยังไงล่ะครับ และตอนนี้พี่จะพาน้องๆไปรู้จักกับดาวเทียมนะครับ ดาวเทียมเป็นเทคโนโลยีอวกาศที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วส่งไปโคจรรอบโลก โดยอาศัยแรงดึงดูดของโลก ส่งผลให้สามารถโคจรรอบโลกได้ในลักษณะเดียวกันกับที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก เพื่อใช้ทางการทหาร การสื่อสาร การรายงานสภาพอากาศนั่นเองครับ เอาล่ะครับ ทีนี้ก็มาถึงเทคโนโลยีอวกาศอย่างสุดท้ายที่พี่จะแนะนำให้น้องๆได้รู้จักกันนะครับ นั่นก็คือ สถานีอวกาศครับ ซึ่งสถานีอวกาศนั้นมีสองแบบ ที่พี่และน้องๆอยู่ตอนนี้ก็คือ สถานีอวกาศภาคพื้นดิน ที่มีไว้ให้มนุษย์ทำงานวิจัยและทดลองบนโลก แต่สถานีอวกาศอีกแบบก็คือ สถานีอวกาศที่อยู่นอกโลก โดยจะเป็นยานอวกาศขนาดใหญ่ที่โคจรรอบโลก เพื่อให้มนุษย์ใช้เป็นที่พักและทำงานวิจัยทดลองต่างๆนอกโลก หรือบางทีก็ใช้เป็นที่พักระหว่างทางของนักบินอวกาศที่เดินทางไปยังอวกาศอีกด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ วันนี้สนุกไหมครับ ทั้งได้ความรู้มากมาย พร้อมกับได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานีอวกาศภาคพื้นดินด้วย สนุกมากเลยครับพี่นักวิทยาศาสตร์ น้องๆเองก็เหมือนกันใช่ไหมครับ คราวหน้าถ้ามีเรื่องสงสัยอะไรเกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศ คงต้องให้พี่นักวิทยาศาสตร์ช่วยอธิบายให้ฟังอีกได้ไหมครับ ได้เสมอเลยครับ
เราดูคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะมาดูเรื่องแรกนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเกี่ยวกับกล้องโทรทัศน์ นักวิทยาศาสตร์คนแรกที่คิดค้นเกี่ยวกับการสร้างกล้องโทรทัศน์เนี่ยชื่อว่ากาลิเลโอกาลิเลอีนะคะกาลิเลโอเนี่ยเขาสนสนใจว่าทำไม ดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้า มันมีแบบหน้าตาสวยงามยังไงอยากจะรู้เขาก็เลยประดิษฐ์ค่ะสิ่งนี้ขึ้นมาเรียกว่ากล้องโทรทัศน์ กล้องโทรทัศน์จำไว้นะก็คือเป็นการมองของที่ ที่ใหญ่แต่อยู่ไกลให้ชัดขึ้น ส่วนกล้องจุลทรรศน์จุลทรรศน์ที่เราเคยส่องอะ พวกสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆอ่ะอันนั้นคือมองสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆให้ชัดขึ้นมันจะต่างกันนะโทรทัศน์คือมองออกไปนอกโลกจุลทรรศน์คือมอง สิ่งเล็กๆให้มีขนาดใหญ่ขึ้นพวกเชื้อโรคพวกจุลินทรีย์ หรือว่าเส้นผมเราเนี่ยก็สามารถมองได้นะนักเรียนตัดแล้วก็ไปวางแล้วก็มันจะขยายได้ถึงได้ถึงประมาณ หนึ่งร้อยเอ็กซ์ เลยนะกล้องโทรทัศน์จุลทรรศน์ธรรมดานะจุลทรรศน์ อ่ะส่วนอันนี้กล้องโทรทัศน์ซึ่งสิ่งที่กาลิเลโอประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยจะเรียกว่ากล้องโทรทัศน์ชนิดหักเหแสง ซึ่งถ้าเรียนที่โรงเรียนคุณครูจะให้จำว่า กา นูนหักเห ทำไมถึงเป็นกานูนหักเหเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง อ่า นะคะส่วนต่อมานะ ในปัจจุบันก็คือเซอร์ไม่ใช่ปัจจุบันนี่หลังจากนั้นมาอีกหน่อยนึงเซอร์ไอแซคนิวตันคนที่คิดค้นแรงโน้มถ่วงของโลกที่ไปนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลและแอปเปิลก็ตกใส่หัว แล้วก็อ๋อโลกเราเนี่ยมีแรงที่ทำให้วัตถุต่างๆตกลงสู่พื้นโลกได้นะคะคนเดียวกันนะแต่ไอแซคนิวตันเนี่ยเขานอกจากคิดค้นเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงแล้วเนี่ยเขาก็ยังประดิษฐ์ค่ะ กล้องโทรทัศน์ชนิดสะท้อนแสง สะท้อนแสงก็คือมันก็จะมองเห็นได้ชัดมากกว่าของกาลิเลโอ นะ ก็คือมองได้เหมือนกันซึ่งในปัจจุบันจะใช้ชนิดนี้มากกว่าของกาลิเลโอนะคะ อย่างวัน อย่างจำได้ไหมเรื่องที่แล้วที่เราดูจันทรุปราคาสุริยุปราคา จำได้ไหมที่รัชกาลที่สี่อะค่ะคำนวณการเกิดสุริยุปราคาเขาใช้กล้องโทรทัศน์ของกาลิเลโอนะใช้ชนิดสะท้อนอ่าหักเหแสง แต่ในปัจจุบันเนี่ยคนจะนิยมใช้กล้องโทรทัศน์ชนิดสะท้อนแสงได้ครูก็จะให้จำแบบนี้เซอร์เว้าท้อน เซอร์เว้าท้อนอ่ะเดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าทำไมถึงเป็นเซอร์แล้วก็เว้าแล้วก็ท้อนต่างกันกับกานูนหักเหยังไงนะคะ และในปัจจุบันก็เทคโนโลยีล้ำหน้ามากขึ้นยิ่งกว่าเดิมอีกนะนักเรียน อันนี้กล้องสองชนิดที่แตกต่างกันนะอันนี้หักเหแสงของกาลิเลโอสะท้อนแสงของไอแซคนิวตันนะคะที่คิดค้นขึ้นมา นั่นเองนะในปัจจุบันก็จะมีอีกกล้องหนึ่งเรียกว่ากล้องโทรทัศน์วิทยุ ตอนนี้ใหญ่ที่สุดอยู่ที่ประเทศจีนนะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ไปดูอีกทีหนึ่งอ่ะมา เรามาดูกิจกรรมเรากันดีกว่าเปิดหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าค่ะนักเรียนเขียนวันที่ลงไป วันนี้วันที่ สี่พยหกสี่นะ สี่พยหกสี่นะคะ เดี๋ยววันนี้ลองเขียนอะไรคร่าวๆก่อนอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะ การทดลองวันนี้ชื่อว่าการประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์ชนิดหักเหแสงอย่างง่าย อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือเลนส์นูน หรือแว่นขยายเนี่ยสองอัน อันนึงจะมีขนาดใหญ่ ก็คืออยู่ที่ประมาณห้าเซนอีกอันนึงจะมีขนาดเล็กอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า เซนนะคะเอามาใช้ แค่นี้เองอุปกรณ์ง่ายมากใช้เลนส์นูนสองตัวนะ ก็คือแว่นขยายสองอันเขียนวันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการทดลองถ้าเราอยู่ที่โรงเรียนนะตอนนี้อยู่ที่หน้าร้อยห้าสิบถ้าเราอยู่ที่โรงเรียนนะคะเราก็จะไปยืนอยู่หน้าห้องวิทย์ แล้วเราก็จะใช้เลนส์นูน หรือแว่นขยายที่มีขนาดเล็กเนี่ยวางไว้ใกล้ตา อันนี้นะขนาดเล็กวางไว้ใกล้ตาส่วน เอ่อแว่นขยายที่มีขนาดใหญ่กว่าเราจะวางไว้ใกล้วัตถุ จากนั้นนักเรียนเราก็จะถือสองอันใช่ไหมแล้วเราก็จะส่องไปที่ ปล่องเมรุค่ะนักเรียนอ่าโอ้ยมีคนมีกระจกอ่ะปล่องเมรุ ปล่องเมรุที่วัดนะคะแล้วก็จะส่องดูว่าบนยอดของปล่องเมรุอ่ะมีอะไรบ้าง มีพระพนมมือหรือมีรูปอะไรอยู่นะตรงนั้น เดี๋ยวเราก็จะส่องอย่างนั้นเอาแต่อันเนี้ยเราเรียน
ครูถ้าทำแบบนั้นมันจะชัดขึ้นเหรอ
อ่ามันจะชัดขึ้นไหมอ่าลองคิดดูเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้จะมาต่อเรื่องนี้กันว่ามันจะชัดขึ้นไหมหรือมันจะมีลักษณะเป็นยังไง อ่าพูดง่ายๆก็คือสมมุติเรามองด้วยตาเปล่าเราอาจจะเห็นลักษณะของปล่องเมนตรงๆธรรมดาแต่ถ้าเราใช้ แว่นขยายสองอันที่มีขนาดต่างกัน อย่างเงี้ยแล้วก็ปรับขนาดเอานะคะนักเรียนใกล้ตาเฮ้ยมองเห็นชวกรเห็นไหมเห็นไหม อ่าชวกรก็จะหน้าใหญ่ขึ้นอ่าเพราะฉะนั้นของที่อยู่ไกลก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเราก็จะเห็นชัดขึ้นนั่นเองอ่ะ แล้วก็ทำการทดลองซ้ำไปนะคะอ่ะมาบันทึกคำถามก่อนทำกิจกรรมก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำกิจกรรมกัน คำถามสำคัญวันนี้คืออะไรเร็วใครตอบได้ คำถามสำคัญวันนี้คือ
กล้องโทรทัศน์หัก
กล้องโทรทรรศน์หักเห
กล้องโทรทัศน์ชนิดหักเหแสง
แสง
มีส่วนประกอบสำคัญอะไรบ้าง
มีส่วนประกอบสำคัญอะไรบ้าง
และมีหลักการทำงานอย่างไร
หลักการทำงานอย่างไร
เลิศถูกต้องค่ะตอบลงไปเลยค่ะเด็กๆเก่งมากปรบมือ ไม่มีเสียงตบเอง <laughs> เหมือนครูจะเหงา <laughs> อ่ะ ใครเสร็จอ่ะใครเสร็จข้อแรกและอ่านข้อสองรอเลยนะ เดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่หนึ่ง อ่ะข้อที่สองค่ะ นักเรียนคิดว่าภาพที่เกิดจากการมองวัตถุผ่านเลนส์นูนสองอันเนี้ย ที่อยู่ในระนาบเดียวกันเมื่อกี้ที่เราวัดนะ นักเรียนคิดว่าภาพเนี่ยจะมีลักษณะเป็นยังไงไหนชาวกรเอาแว่นขยายวางไว้ที่หน้าเธอสิ แล้วก็ลองปรับใกล้ไกลดูดิ อ่ะ ไกลไกลเข้าไปอีกไกลเข้าไปอีกไกลเข้าไปอีก <laughs> เธอว่าภาพจะมีลักษณะเป็นยังไง อ่ะวิชวกรโชว์แล้ว อ่า
ใหญ่ขึ้นครับ
อ่า ภาพก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเนาะ อ่านอกจากใหญ่ขึ้นแล้วมีอะไรได้อีก ถ้าสองอันน่ะ มันจะเกิด
ชัดขึ้น
ชัดขึ้น
ชัดเจนขึ้น
อ่า เขียนได้เลย ใหญ่ขึ้น ชัดเจนขึ้น นะคะ หรือภาพนั้นน่ะ อาจจะเกิดการกลับหัวก็ได้นะ เออ จริงหรือเปล่า เพราะถ้าเราใช้สองอันดู อันนี้เป็นแนวคำตอบนะ หนูจะตอบว่าภาพใหญ่ขึ้น ชัดเจนขึ้นก็ได้ และอาจจะเพิ่มเติมแบบที่คุณครูตอบก็ได้นะคะ มันไม่ไปอีกแล้ว อ่า นะคะ ของครูก็จะตอบว่าภาพที่เกิดจากการมองวัตถุผ่านเลนส์นูนสองอันอยู่ในระนาบเดียวกัน จะเป็นภาพหัวกลับกับวัตถุ มีขนาดใหญ่กว่าตาที่มองเห็นอะไรอย่างเงี้ย ตอบเข้าไปได้ นะคะ มีขนาดใหญ่กว่า ที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เพิ่มเติมลงไป อันนี้เป็นแค่แนวคำตอบนะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องตอบเหมือนครูก็ได้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำการทดลองกัน อย่าลืมเตรียมมานะ แว่นขยายสองอัน ขนาดต่างกัน หรือเท่ากันก็ได้ เดี๋ยวมาลองดูว่าผลน่ะที่ได้มันจะเหมือนหรือต่างกันไหม นะคะ
ครูใช้แว่นตาแทนได้ไหมอะแว่นตาสองอันมาต่อกันเลยอะได้ไหมอะครู
แว่นตา ต้องเป็นแว่นตาคนสายตายาวนะ
โอเคครูเผื่อผมจะมี
ต้องเป็นแว่นตาคนแก่น่ะ เข้าใจใช่ไหมแว่นตาคนสายตายาว อ่ะลองดูลองดู เออ เราของในในบ้านเรามาใช้ได้ได้ได้ลองดู น่าสนใจ อันนี้ครูยังไม่เคยลองนะ เทพนิมิตน่าสน อันนี้ต้องมาลองดู อ่ะ วันนี้ก็จะเอาแค่ประมาณนี้แหละ และเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำการทดลองกันต่อ มีใครจะถามอะไรไหม ใครยังไม่ทำแบบทดสอบก่อนเรียนอย่าลืมไปทำนะคะ อยู่ในลิงก์ที่คุณครูส่งให้เมื่อวานนะ อย่าลืมบอกคุณพ่อคุณแม่นะ
ผิด ครูครับผมผิดข้อจุลทรรศน์อะครูตอนที่ผมทำข้อสอบอะผมสลับกันเลยผมจำสลับกันเลยอะครู
ไม่ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก่อนเรียนถือว่าเราอยากครูอยากรู้ว่าเด็กๆอ่ะมีความรู้ในเรื่องนี้มากน้อยเพียงไหน อ่าเพราะฉะนั้นเธอจะทำได้หนึ่งคะแนนศูนย์คะแนนหรือสองคะแนนไม่มีผลเพราะว่าอันนี้ครูไม่ได้เก็บคะแนนครูแค่อยากดูว่าเด็กๆเนี่ยมีความรู้พื้นฐานเท่าไหร่เรียนมาแล้วตอนป สี่ ป ห้า แล้วเออมีความรู้พื้นฐานเท่าไหนแล้วก็ในเรื่องนี้นักเรียน มันเหมือนเป็นการชี้นำว่าเรื่องเนี้ย การทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะ มันคือการชี้นำว่าเรื่องนี้จะเรียนอะไร ทำให้นักเรียนเกิดความสงสัยและเอ๊ะ อะไรประมาณเนี้ย